จออยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับมันอยู่ที่วัดอ่ะวัดกู่พระโกนา ตำบลสะคู บ้านกู่น้องว่านะครับตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้มาเลี้ยงมัน เลี้ยงข้าวให้เขากินข้าวก่อนวันนี้ลิงจอเยอะ ตัวน้อยๆนี่กำลังกินนะกินใหญ่เลย อีกตัวหนึ่งอ่าตัวนั้นน่ากลัวจะเป็นลิงเป็นหมันป่ะเนี่ยท้อง ปุ้งๆอย่างเงี้ย แหมนั่งกินกันอร่อยนะครับ ไม่พูดไม่จาเลยตัวน้อยก็กิน ตัวน้อยตัวใหญ่ก็กิน มีน้ำใจกันหน่อยนะครับ อย่าให้เขาว่าเราเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นไงครับเนี่ยวันนี้มาจากไหนเนี่ยฮะ ไม่ หมายความว่าไงอ่ะ อืม ทำเป็นยักคิ้วเร็วตาโถ่เอ้ยมึงเดี๋ยวเหอะ จัดไป ภาพบรรยากาศสดๆครับ น่ไม่มีกราฟิกตัดต่อ ถ่ายมาจากวัดกู่พระโกนาตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าตรงนี้จะมีโบราณสถานและจะมีลิงเยอะมากนะครับท่านใดสนใจอยากจะแวะชมจะเลี้ยงอาหารลิง ขอเชิญนะครับลิงที่นี่ต้องการอาหารเยอะเพราะว่ามีจำนวนเป็น เป็นพันตัวนะนะ ครับอ่าวันนี้มีของฝากด้วยอ้าวนี่ตัวนี้เหรอ อร่อยป่ะอร่อยไหม อ้าว ตัวไหนเอาเป็นเจ้าพ่อวะเนี่ยตัวนี้อ้าวแต่เจ้าแม่เนี่ยอ้าวไม่สนอะไรกินอย่างเดียวครับ งิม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 เก็บกินเศษอาหาร โปรยเขากินไม่งั้น เวลาเรามาเลี้ยงลิงเนี่ยต้องอาหารในลิงต้องต้องระวังนะฮะ ท่านใดที่ยังไม่มี ความความรู้เรื่องนี้ก็ต้องระวังนะไม่เคยให้อาหารลิงถ้าตัวใหญ่นี่ถ้าถ้าลิงเนี่ยเขา อาหารอยู่กับมือเราเนี่ยเขาจะวิ่งกรูนเข้ามาเลยนะครับเขาจะแย่งกัน น่ากลัวนะครับ แล้วถ้าเราไม่ให้เขาเนี่ยเขาก็จะทำร้ายเราได้นะครับ อืม อืมให้หนึ่ง เอานี่ให้หนึ่ง ตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย เอา เร็วเร็วเร็วนี่ ไม่เอาอีกยิงด้วยเอาให้แล้วไม่เอายิงด้วยว่ะ มียิงด้วยเอา ไอ้นี่กินอยู่แล้วยังจะเอาอีกอ่ะเอา เอาอีก ไม่เอาอ่ะตัวนี้เป็นคนนิสัยไม่เคยไม่เคยโลภอ่ะเอา ไม่เอาด้วยมันไม่เอาด้วย อ่ะเอาดิ ไม่เอาเว้ยไม่เอาแล้วมึงมาอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะ ไม่เอาแล้วเธอมาอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะฮะ อืม ไม่เอาแล้วเธอมาอยู่ที่นี่ทำไม มามามา มีข้าวอร่อยอร่อยให้กินด้วยนะครับอ่ะทางนี้ทางนี้ อ่ะ มึงอีกแล้ว ขาประจำเลย ดิ อืม เออ อ่าตัวไหนอีกตัวไหนอีกครับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงอ่ะตัวนี้ดีกว่า ไปดิ ไม่เอาว่ะมันไม่เอาโว้ย อันนี้เอาว่ะมันตัวใหญ่นักเลงโอ้ยเจ้าพ่อมาแล้วเจ้าพ่อตัวจริงอ่ะ เจ้าพ่อมาแล้วเอานี่ หน้าแดงๆมีลูกก็เด็ดเนี่ยอ้าวจัดไป กินให้อร่อยครับอุ้ยดูหน้ากิน น่ารักเลย อืม อร่อยไหมอร่อยป่ะเห็นไหม เออช่วยแทะเล็มให้หน่อย ต้องระวังนะฮะต้องระวังด้วยลิงนี่ เขา ถึงเขาเล่นกับเราอย่างนี้นะต้องระวังนะสดหน้าขนนี่มัน อาจจะยากอ่ะอ้าวตูดเป็นไรวะเนี่ยก้นเป็นไรวะ ก้นป่องว่าฮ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 ่า มีก้นป่องด้วยใครทำอะไรมาวันนี้ อ่ะ อ่าเอาเลยครับเอาเลยครับพอแล้วมั้งกินอะไรคนเดียวเลย ไม่แบ่งคนอื่นเลยวะ งกคิดเป่งเลยอ่ะ ดูดิเวลาเอาข้าวให้กินไม่เอาอ่ะเหลือทีขนมแล้วมึงกินอ่ะ โอ้ยอร่อยน่าดูเลยเว้ย นะครับขอบคุณที่เลี้ยงหนูนะครับ อืมอันนี้ตัวผู้ นะครับดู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 มันกินไปแล้วก็ตกอกตกใจไปด้วยอ่ะ ไอ้อย่างนี้น่ากลัวเหมือนกันนะตัวใหญ่นี่นะโอ้ไม่ชนเลยเลยกินข้าวเหนียว ผมสอบข้าวเหนียวครับผมสอบข้าวเหนียวอยากกินข้าวเหนียวครับ อืมอุ้ยหนาหน้าได้กินข้าวไหมครับพี่น้องครับสาธุครับ อืม ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ตัวเนี้ย นี่ตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้มันอยู่นี่มันอยู่ข้างหลังว่ะ ครับนี่คือภาพบรรยากาศที่ บริเวณวัดนะกูพระโกนา ตำบลสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นป่าที่มีความสูงของต้นไม้ยางยางนานะครับใหญ่มาก
เก็บเก็บผักเล่นหญ้าให้เขา
อือฮึ
ร้านในดอนนั่นล่ะ
อือฮึ
ออกจากหันกับเที่ยงกับไป หาเก็บช่วงจ้ะ เจอกันสาธุ